พ่อรู้อ่ะ
เอ้าก็วันนั้นเราไปเล่นอยู่ไหนอะข้างหนองอะ จำได้ป่ะ
จำไม่ได้แล้ว
เล่นอยู่ข้างหนองที่เราเดินไปอาบน้ำที่วัดกันอะ
บ่าวนนท์คนขยันสวัสดีจ้าสวัสดีครับแม่ทองอินนะครับเย็นนี้เจอกันแม่คอยเจอเจ้าหรือเจ้าเจอคอยหรือจังใดเนาะอีแม่คอยเอ้ยแม่ครับเอาพร้อมแล้วสร้างไฟถอยรถมาติดไฟแล้วนะครับเครื่องเสียงเพิ่นก็ลงลงเอ่ออย่างแล้วนะครับจังน้อยการเรียบร้อยแล้วก็ติดฉาก ติดฉากติดไฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณบ่ายเกือบ โอ้บ่ายสองบ่ายสองสิบนาทีนะครับ เข้าเดียวแม่ ยอมรับว่าว่าคอนวอยคือเพิ่นเป็นมืออาชีพอีหลี นะครับเพราะว่าเพราะว่าคอยทุกคนนี่รู้รู้ตำแหน่งแล้วก็รู้แผนกรู้หน้าที่ของตัวเองว่า หนึ่งคือการตั้งเวทีนี่ต้องลงอีหยังก่อนเป็นอันดับแรกอันดับสองอันดับสามนะครับการเก็บเวทีก็คือกัน ตั้งกับเก็บ เก็บสิไวกว่าตั้งแม่เพราะว่านี่รถอย่างเดียวอันนี้เอาลงมาจากรถแล้วก็มาย้ายนะครับมันก็เลยซ่า นะครับก็ถือว่าบอช้าบอบอซ่าได้มาตรฐานนะครับสมัยบอนนเฮ็ดอยู่ก็ห้าชั่วโมงในการติดตั้งแต่เวลาเก็บนี่มันสิไวประมาณเต็มที่เลยถ้าเร่งนะสามชั่วโมงคือเสร็จ เสร็จเบิดทุกอย่างนะครับแต่ปีนี้เอ่อเวทีก็เฮ็ดยากเฮ็ดยากเติบหนึ่งนะครับส่วนประกอบและชิ้นส่วนในการประกอบเป็นรูปร่างเวทีนี่เอ่อสิยากแน่แต่ก็ทันทุกงานนะครับไอ้ปันไดหกร้อยโลก็ทันล่ำนะครับ ถือว่ายอมรับยอมรับคอนวอยอีหลี คือว่าวันที่หนึ่งฉากใหม่ตีบอนนท์วันที่สามแม่แม่นะครับบอนนท์ได้ยินแว่วๆมาว่าวันที่สามอยู่ราชนะครับหลังจากที่กลับมาจากสระแก้วนะครับจังเปลี่ยนฉากใหม่เนาะนะครับเมื่อนี้ยังคงใส่ฉากเก่าหนึ่งสองฉากเก่าฉากสามวันที่สามจะเป็นฉากใหม่หรือบลูคือกันแต่เปลี่ยนในในเดือนนี้ล่ะแม่ต้นเดือนเดือนต้นเดือนมกราคมนี่แหละเพราะว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยมาส่งมือใดก็ได้มือนั่นนะแม่นะครับเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นจ้างจ้างเพิ่นเฮ็ดเนาะ นะครับเพราะว่าทีมงานเขาบ่ว่างนะครับก็เลยได้จ้างเป็นเฮ็ดฉากใหม่เดี๋ยวบอลนนไปขอรูปพี่นิวมามาให้เบิ่งนะครับว่างามบ่เพราะว่ายังบ่เคยมีผู้ใดเห็นเด้ นะครับเดี๋ยวบอลนนไปแอบไปจิกรูปมาให้เบิ่ง สวัสดีแม่ดวงเดือนครับแม่ยมจันทร์ละครคิดฮอดเด้อบอลนนมื้อใดสิได้เจอกันอีก มื้อใดที่เฮ็ดบุญร่วมกันก็มื้อนั้นล่ะแม่เอ้ยจังได้เห็นหน้าเจ้า มื้อใดมีบุญร่วมกันมีวาสนา ให้จอดจ้อไปหากันก็สิได้เห็นกันนะครับ มาเลยยังคงมอบความสุขให้พี่น้องไปทั่วทุกสารทิศในการจ้างนะครับจ้างใกล้จ้างไกลแต่ปีนี้ไปไกลสุดไหม อันยังเกาะจันทบุรีเนาะปีหน้าน่าจะได้ไปอีกนะพ่อจันทบุรี เมาเมามาทันมาอยู่เดือนนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นไปหาหาพี่นิวนะครับพี่นิวน่าจะทำลิงก์ทำอะไรใหม่อยู่นะครับแม่ทำลิงก์เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบนะครับซูมือนี่ก็ยังยังมีแบบอีเมลเอาสลิปปลอมมิจฉาชีพถือว่าเป็นมิจฉาชีพเอาสลิปปลอมส่งอยู่ดินะครับทั้งทั้งที่มีวันที่เวลาแล้วก็ระบุวันด้วยนะครับก็ยังส่งสลิปปลอมไปให้แล้วก็แบบแบบโวยวายวะประมาณว่าคือซื้อบัตรนะคือบดุงบ่ได้อย่างสินะเรามีทีมตรวจสอบนะครับสำหรับเมาเหมาเดี๋ยวจักหน่อยวันนั้นก็สิได้ลงลงของแล้วแม่
พี่เอาอะไรมา
คุณย่าระเบียบสวัสดีปีใหม่ครับไอ้นนท์ปังๆเด้อแม่สมจิตทำเฮามีบุญวาสนาต่อกันเฮาก็สิได้เห็นหน้ากัน ขอบคุณบักฮวงเด้อแม่อำเภอจตุรัสอีเมลมาให้สองกระสอบแล้วก็อีเมลมาจากทางไหนบุ๊บท่านได้ถามข่าวกันบ่นนเงินถึงยากเพิ่นเอาบักเขือที่หาโลนี่ล่ะบักฮวงประมาณสิบกว่าหน่วยเพิ่นเอามาให้เมื่อคืน นะครับขอบคุณหลายๆเด้อให้เจ้าได้บุญหลายๆเอาบักฮวงมากินมาท่าน อีหยังนี่ล่ะแม่เลื่อนเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีหรืออีหยังนี่ล่ะบ่นนล่าสุดนะครับ เวลาเวลาหัวโยกไข่อ่อยอคู่ก่อนสิเปิดวงนะครับของขึ้นนี่กันนี่แหละครูบาอาจารย์ ทั้งเพิ่นนี่แหละแม่นะครับ